จังหวะนี้โอ้โหวันนี้พามาชมการสกัดบอลที่แม่นยำแบบถึงลูกถึงคนครับ ดอกแรกโอ้โหเจ้าฟันไดครับโอ้โหเนี่ยครับรวบครับ โอ้โหครับ บอลล้วนๆครับแล้วดอกนี้ครับโอ้อันโตนิโอรูดิเกอร์ครับโอ้โหเนี่ยครับดักทางได้แม่นยำมากครับ แล้ววิ่งหวดมาแล้วโอ้โหเข้าทั้งตัวครับโอ้กวาดครับ ลูกนี้เป็นวิลเลียมซาลิบ้าครับโอ้โหนี่ครับอ่านจังหวะแม่นยำมากครับ แล้วก็นี่ครับ สกัดไปที่บอลครับโอ้โหช่างชัวร์เลยครับ ลูกนี้เลี้ยงผ่านหนึ่งคนคนที่สองไม่ผ่านครับโอ้โหเนี่ยครับเต็มเต็มใบครับ โอ้โห สุดๆเลยครับ แล้วแทงมาลูกนี้ โอ้โหอันโตนิโอรูดิเกอร์อีกจังหวะหนึ่งครับโอ้โหนี่ไงเป็นจอมสไลด์ครับ แล้ววิ่งหน้าตั้งมาโอ้โหเข้าทั้งบอลทั้งคนครับ โอ้โหชัวร์จริงครับโอ้โหเนี่ยสะใจมากครับ แล้วออกทางด้านข้างดักอยู่แล้วแล้วโอ้โหลูกนี้รวบไม่ออกเลยครับโอ้เก็บบอลเล่นต่อได้อีกครับ โอ้ดีครับเข้าทั้งบอลทั้ง